มีข่าวลือที่สร้างความวุ่นวายไปตลอดทั้งวันนะครับโดยเฉพาะแฟนกีฬาวอลเลย์บอลนะฮะที่เป็นแฟนคลับของคุ้ณปลื้มจิตร์
ครับ อืม โอ ย
ถินขาวหรือคุณหน่อง
ใช่โอ้คุณปลื้มจิตด้วย
นะฮะ ใช่ครับเพราะว่าทาง Facebook ของสโมสรต้นสังกัดของเธอที่อาเซอร์ไบจานนะฮะชื่อสโมสร Igtisadchı BAKU ซึ่งเป็นทีมที่ นักกีฬาของไทยเจ็ดคนเนี่ยไปเล่นให้กับสโมสรนี้นะครับได้มีการโพสต์ข้อความระบุในทำนองที่ว่า ตำรวจในกรุงบากูพบปลื้มจิตร์ ถินขาวนักวอลเลย์บอลชาวไทยเป็นศพอยู่ในรถของเธอ
อืม
แล้วบอกเดี๋ยวจะแจ้งความคืบหน้าต่อไป เท่านั้นแหละปรากฏว่าแฟนคลับของคุณปลื้มจิตเนี่ยนะตกใจกันใหญ่พยายามที่จะตรวจสอบข่าวนะฮะแล้วก็มีการส่งข้อความนี้เนี่ยแพร่กระจายกันไปก็ยิ่งตกใจกันไปใหญ่
เออ
จนกระทั่งที่สุดนะฮะเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอ ก็ไม่ยาวเท่าไหร่ความยาวประมาณสามสิบสองวิที่คุณปลื้มจิตเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยออกมายืนยัน
อืม
ว่าตัวเองยังไม่ตาย
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวลองฟังดูก่อนนะ
อ่า ลองฟังดูนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นเลยนะคะ ไม่ได้ ยังไม่ตายค่ะ แล้วก็ตกใจมากเมื่อเช้า น้องๆ แล้วก็พี่นาออนมาปลุก บอกว่ามีข่าวว่าแบบเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยก็เลยตกใจ ไม่ต้องตกใจนะคะ ยังสบายดีทุกคนเพิ่งตื่นกำลังจะไปซ้อมค่ะ แล้วก็ ขอบคุณ ทุกคนนะคะที่เป็นห่วงพวกเราโอเคทุกอย่างสบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่
โอ้โห นี่ขนาดเพิ่งตื่นนะ
อือหือ
<laughs> หน้ายังใสเลยนะ
ทำไมฮะ
โอ้คุณปลื้มโอ้ปลื้มจิตนี่
อืม
พี่น้องพี่น้องของน้องๆ
ครับ
ผมเชื่อเลยวันนี้มีน้องๆตกใจกันเยอะเลย
โอ้บางคน
ตกใจกันแบบน้องๆสาวๆอ่ะคุณธีระ
ร้องห่มร้องร้องไห้ก็มีนะ
น้องๆสาวๆด้วยนะฮะ
น้องๆสาวๆด้วย
เหรอ แต่ว่าเรื่องนี้ที่มาที่ไปเนี่ยนะฮะต่อมาเนี่ยทางแอดมินของ Facebook Fanpage ที่ที่เป็นต้นตอของข่าวลือเนี่ย
เออ ตัวแสบตัวแสบเนี่ย
เขาก็ออกมาโพสต์ข้อความแนะนำตัวเองบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในสามแอดมินของแฟนแฟนเพจนี้คือแฟนเพจนี้เนี่ยดูแลกันสามคน
ครับ
อืม
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยผู้ช่วยแอดมินของผมเนี่ยดันไปโพสต์ข้อความโกหกในแฟนเพจ โพสต์ไปสองข้อความข้อความหนึ่งก็คือกรณีปลื้มจิตเสียชีวิตอันนี้ก็โกหกละ
อืม อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็บอกว่า ที่อาเซอร์ไบจานเนี่ยเขามีวันโกหกด้วยนะฮะคล้ายๆกับ April Fool's Day ที่เป็น
อื
อืม
วันโกหกนะฮะ
ม
เขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยอาเซอร์ไบจานเนี่ยไม่ได้มีวันโกหกหรือว่าวันตลกร้ายแต่อย่างใด แล้วคือทั้งสองข้อความเนี่ยก็คือโกหกทั้งสองข้อความเลย
อืม
เนี่ยแล้วก็ออกมาแสดงความเสียใจคือทำนองที่ว่าขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
อ๋อ
อือหือ
เนี่ยฮะ ซึ่งเรื่องนี้ก็พอปลื้มจิตออกมา โพสต์คลิปโพสต์คลิปวิดีโอยืนยันว่าไม่ตายเนี่ยนะทุกคนก็เบาใจแล้วตอนนี้
อืมอืม
อืม
แต่นี่ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้เลย ต้องเล่นงาน
นี่ถ้าเกิดว่า
<coughs> ทางสโมสรเนี่ยต้องจัดการ
ถ้าไม่มีข้อความชี้แจงอะไรออกมานะไอ้ แฟนเพจนี้โดนถล่มแน่เออ
ใช่